ตำนานหลวงปู่ทวดปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเปิดตำนานหลวงปู่ทวดใครที่เติบโตมาแบบสังคมพุทธแบบไทยๆต้องเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณนูประมาจารย์สมเด็จเจ้าพระโคที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานและหลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบประวัติและความเป็นมาของท่าน วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปทราบประวัติและความเป็นมาของหลวงปู่ทวดกันครับที่มาความเชื่อของหลวงปู่ทวดประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ทวดสมเด็จเจ้าพระโคซึ่งเป็นที่รู้จักกันในทุกภูมิภาคในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์จนได้สมญานามว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดชื่อนี้เป็นชื่อที่ทุกคนต้องเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือตำนานต่างๆโดยผ่านกันเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆยิ่งนานเรื่องเล่าขานของท่านก็ยิ่งมีเยอะกลายเป็นความเชื่อและความศรัทธาที่ฝังใจชาวไทยได้หลายคนแต่จากการอ้างอิงจากหนังสือหลายเล่มที่เป็นตำนานหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าหลวงปูธธ่ทวดเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆและยังมีเอกสารต่างๆที่มายืนยันว่า หลวงปู่ทวดคือใครเกิดในสมัยใดและได้สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและศาสนาว่าอย่างไรบ้างที่มาของหลวงปู่ทวดร,รุ่นปฏิหารสองโพธิสัตว์อลังการงานพุทธศิลป์แปดพิธีมหามงคลออกแบบโดยอาจารย์ธานีชินชูศักดิ์ศิลปินฉายาจตุรงคธาตุงานหล่อประกอบแยกชิน้นคุณภาพจากจิวเรชันสูง อุดด้วยกิ่งวนสารที่ได้รับบริจาคพระหลวงปู่ทวดกว่าเจิบรุ่นนำมาหลอมรวมกันเป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์จึงเรียกว่าชนวนรวมใจลูกหลวงปู่ทวดประกอบพิธีถังสิ้นสามวาระรวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดรายได้สมทบทุนสร้างเจ้าแม่กวนอิมปางสีหน้าหรือมหาจจกรพัรดิโพธิสัตว์กวนอิมเนื้อหินยกขาวองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณอยุธยาวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างองค์หลวงปูท่ทวดรุ่นปฏิหารสองโพธิสัตว์สมทบทุนจัดสร้างพระโพธิสัตว์กลอนอิมปางสีพักองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนมโมูลนิธิพระมหามงคลนิตอวโลกิเตสวนพระโพธิสัตว์กลอนอิมตำบลบางเกลียบอำเภอบางประอินจังหวัดอยุธยาค้าถาหลวงปูท่ทวดเสริมความศริมงคล สวดแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยวันนี้แอดมินได้รวบรวมบทสวดหลวงปู่ทวดรวมถึงวิธีการสวดมาฝากเพื่อให้มีจิตใจที่สงบเสริมดวงให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับเนื่องจากมีความเชื่อว่าบารมีหลวงปู่ทวดจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงสำหรับการบูชาหลวงปู่ทวดเพื่อความเป็นสิริมงคลให้จุดทูปแขกเก้าดอก มะลิขาวเก้าดอกพร้อมก่าบบทคําบูชาพระพุทธเจ้าและตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดดังนี้นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา นโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวาซึ่งมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้อนุภาพของคาถาบูชาหลวงปู่ทวด การสวดบทบูชาหลวงปู่ทวดหรือสวดบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้แข็งแกร่จากอันตรายทั้งปวงโดยบางคนก็กลัดไว้กับเสื้อของทารกเพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลแต่หากใครที่กำลังติดต่อธุรกิจหรือค้าขายก็จะเกิดโชคลาภประสบความสำเร็จและ,จะเจริญรุ่งเรืองปัจจุบันคนส่วนใหญ่จึงนิยมพกหลวงปู่ทวดติดตัวเสมอเมื่อต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุผู้ที่เลื่อมใสบูชาและศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อว่าอนุภาพของคาถาบทนี้จะช่วยบรรดาให้แข็งแกราดและปลอดภัยครับอภินิหารของคาถาบูชาหลวงปู่ทวดอภินิหารตำนานหลวงปู่ทวดที่ดังที่สุดได้เกิดขึ้นในการเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าในสมัยก่อนการเดินทางเทา้าหรือทางบก เป็นเรื่องที่ไกลมากในสมัยนั้นการเดินทางที่สะดวกที่สุดในสมัยนั้นก็คือการเดินทางด้วยเรือสำเภาแต่เรือสำเภาดันไปเจอพายุพอดีและจะต้องปักสมอเรืออยู่เฉยๆไปไหนไม่ได้เพราะกลัวว่าเรือจะล่มถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนจึงทําให้เสบียงและน้ําไม่พอดื่มท่านจึงแสดงอภินิหารจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเลน้ําทะเลบริเวณนั้นกลายเป็นน้ําจืดให้ดื่มกิน จึงกลายเป็นอภินิหารหลวงปู่ทวดเหยียบน้ําทะเลจืดครับและยังมีตำนานหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นครับบางก็เล่าว่าในระหว่างการเดินเรือจากภาคใต้ไปยังอยุธยาซึ่งใช้เวลานาน,านเป็นเดือนแต่ลูกเหลือเล่นแต่ไพ่ลืมเตรียมน้ําไว้ใช้กินหรือบางก็เล่าว่าระหว่างเดินเรือมีโจรสลัดมาปล้นทําให้คนบนเรืออ,อดอยากไม่มีกิน และหิวน้ำมีตำนานที่เล่ากันต่างออกไปครับนอกจากนี้ยังมีตำนานความเชื่อที่ว่าไอ้ไข่แห่งวัดเจดีก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดและได้ยึดถือตำนานนี้บอกเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเองครับดังที่เราเห็นในข่าวหนังสือพิมพ์รอดวุดวิปฏิหารหลวงปู่ทวดรถพ่วง18ล้อเฉียวชนจนพิกคว่ำหลายตลบรถพังยับเยินส่วนรถพ่วง18ล้อ ไม่ทราบสีไม่ทราบทะเบียนวิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วซึ่งคนขับรถเก่งรอดตายปฏิหารมีบาดแผลที่เหนือคิ้วด้านขวาเล็กน้อยพราะเดินตัวให้พระพู้หลงปุ่ปูทวดวัด้างให้บารมีหลวงปู่ทวดรถกระบะส่งลูกกุ้งรอดตายบุตรวิตภาพหน้ารถทางเสียหาย แต่คนขับไม่มีรอยไมต้ต่ขีโครนเชื่อว่าบารมีหลวงปู่ทวดปกปักรักษาคุ้มครองไว้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับตำนานหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมครับในการสวดบทบูชาหลวงปู่ทวดขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลอีกทั้งยังเป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางสำหรับยึดเหนีย่ยว แตวคลาดปลอดภัยรวมถึงขอให้มีโชคลาภเงินทองต้องรีบหาเช่าบูชากันให้ได้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล